สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปนี้มีคำตอบค่ะ EP ที่ 3 แล้ว วันนี้นะคะแนนได้รับคำถามมาเหมือนเช่นเคยค่ะว่า ปุ่ม Google Meet ที่เอาไว้บันทึกนั้น หายไป หายไปไหนไม่รู้นะคะ วันนี้นะคะแนนจะมาไขคำตอบกันดีกว่าว่าไอ้เจ้าปุ่ม Google Meet เนี่ยมันหายไปไหนคะไอ้ที่บันทึกเนี่ยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะกับคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ จะเป็นเรื่องของการที่ทำไมปุ่มบันทึกฉันถึงหายไปนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันดีกว่านะคะ แนนก็แอบไปเสาะหานะคะ ว่าเอ๊ะทำไมปุ่มบันทึกมันถึงได้หายไปนะคะ ก็เลยไปดูว่าในตัวที่เป็น Healthcare ค่ะ Help Center ของเจ้า Google Meet นะคะ ก็ได้คำตอบว่า โอเค ถ้าเกิดว่าเรานะคะใช้ Account ที่ไม่ใช่ที่เขาได้กล่าวมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น G Suite for Education นะคะ G Suite Enterprise for Education นะคะ หรือตัวอื่นๆที่เขาได้กล่าวให้เราดูเนี่ย ก็จะไม่สามารถนะคะที่จะบันทึกนะคะห้องประชุมได้นั่นเองค่ะ เราคงจะต้องไปใช้ Account ที่ออกโดยองค์กรของเรานะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ เป็น for Education นั่นเองนะคะ เราจะสามารถใช้ไอ้เจ้าเมนูเนี่ยบันทึกได้นะคะ แต่เราก็ยังไม่รู้อีกว่าการบันทึกเนี่ยเราจะสามารถบันทึกได้อีกนานแค่ไหนนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งเขาอาจจะถอดตัวฟังก์ชันนี้ออกก็ได้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ เราก็สามารถที่จะอ่านข้อมูลนะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแนนจะมาทำให้ดูว่า เอ๊ะ มันจริงหรือเปล่าที่ใช้ Account ภายนอกนะคะ แล้วก็ใช้ Account ของมหาลัยที่แนนใช้เนี่ย ไม่สามารถบันทึกได้จริงๆหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะลองให้ดูเลยไปพร้อมๆกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแนนจะพาไปดูกันค่ะ มาดูกันค่ะว่าความแตกต่างระหว่าง 2 Account ตอนนี้แนนแบ่งเป็น 2 หน้าจอให้แล้วนะคะ ระหว่างนี่ค่ะ ฝั่งซ้ายมือของแนนนะคะ เป็น Account ของมหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะ กับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็น Account Gmail ทั่วไปค่ะ เรามาดูความแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวแนนจะลองเอา Account นะคะ ที่เป็น Account Gmail ทั่วไปเนี่ย สร้างห้องประชุมดูนะคะ แล้วเชิญอีกฝั่งหนึ่ง Account ขององค์กรเนี่ยเข้าไปแล้วเรามาดูพร้อมๆกันค่ะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเลือกนะคะ ไปที่การประชุมใหม่นะคะ แล้วเราก็เลือกเริ่มการประชุมทันทีนะคะ เขาจะทำการสร้างห้องให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ จากนั้นนะคะเราก็จะกดไปที่เข้าร่วมเลยนะคะ แล้วก็ไปดูนะคะ คัดลอกผู้เข้าร่วมนะคะ ตรงนี้เราอาจจะส่งไปก็ได้หรือไม่ส่งก็ได้ แต่ว่าเราไปดูดีกว่าว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะคะ ไอตัวบันทึก เราก็จะกดที่จุด3จุดเนาะ จากนั้นนะคะ เราลองดูเครื่องมือค่ะ เราจะเห็นว่ามันไม่มีเครื่องมือบันทึกถูกไหมคะ แสดงว่า Account ทั่วไปเนี่ยต่อให้สร้างห้องได้ก็บันทึกไม่ได้นะคะ แล้วเราลองมาดูอีก section หนึ่งนะคะ ที่เป็น section ของ Account ที่เป็น Account องค์กรเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ แล้วเราก็จะกดเข้าร่วมนะคะ เหมือนกัน นะคะ แล้วเราจะกดตรงจุด 3 จุดนะคะ แล้วเราก็เปิดดูนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ จะมีฟังก์ชันนะคะ ที่เป็นบันทึกการประชุมเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ดูนะคะ แล้วสองตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะต่างกันนะคะ จริงๆต่างกันแค่น่าจะเมนูเดียวนะคะ ก็คือบันทึกการประชุมนั่นเองค่ะ ที่ไม่สามารถทำได้นะคะ เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วบางทีที่เราหาปุ่มบันทึกการประชุมไม่เจอค่ะ อาจจะลืมสวิตช์บัญชีหรือว่าสลับบัญชีก็ได้ในการที่เราใช้ Account นั้นนะคะ ในการที่จะสร้างห้องประชุมนะคะ ก็สามารถตรวจสอบดูให้ดีก่อนได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการบันทึกการประชุมนั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ คงได้คำตอบกันแล้วนะคะ กับคลิปนี้มีคำตอบค่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ รอติดตามนะคะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ